ต่อไปมาดูข้อที่ 33 นะคะ โจทย์มีอยู่ว่า 2 ยกกำลัง8ส่วน3หารด้วย 16 ยกกำลังลบ1ส่วน3แล้วก็ลบด้วย 4 ยกกำลัง1ส่วน2นะคะ เราก็จะเปลี่ยนเลขยกกำลังให้มีฐานเหมือนกันก่อนนะคะ ดูตามนี้แล้วเราก็จะเปลี่ยนให้เป็นฐาน2นะคะ ตัวแรกก็คงเดิมนะคะ 2 ยกกำลัง8ส่วน3หารด้วย 16 ก็จะเปลี่ยนเป็น 2 ยกกำลัง4ทั้งหมดยกกำลังลบ1ส่วน3แล้วก็ลบด้วย 2 ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน2นะคะ ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 ยกกำลัง8ส่วน3เหมือนเดิม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น 2 ยกกำลัง นำ4คูณกับลบ1ส่วน3ก็จะเป็นลบ4ส่วน3นะคะ แล้วก็ลบด้วยตัวนี้2คูณกับ1ส่วน2ก็จะมีค่าเท่ากับ1นะคะ ทีนี้ เลขยกกำลังหารกัน ที่มีฐานเหมือนกันแบบนี้นะคะ เราก็จะนำเลขชี้กำลังมา ลบกันนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 2 ยกกำลัง8ส่วน3ลบ ลบก็เป็นบวก4ส่วน3แล้วก็ ลบด้วย2แบบนี้นะคะ การบวกเศษส่วน เมื่อตัวส่วนเท่ากันเราก็จับเศษบวกกันได้เลยนะคะ ก็จะเป็น8บวก4เท่ากับ12นะคะ2ยกกำลัง12ส่วน3ลบ2นะคะ12ส่วน3ก็จะมีค่าเท่ากับ4นะคะ2กำลัง4ก็มีค่าเท่ากับ16ลบ2ก็จะได้เท่ากับ14นะคะ